อ่ามาจากไร่ ได้มะละกอ มาตำ ได้ผักขี้เหล็กมาต้มไว้สแกง
ต้มนั่นเลย
ต้มเดี๋ยวกินข้าวก่อนค่อยจะต้ม
เก็บบ้างเลยนะ
เก็บมาจากไร่ ของตัวเอง อ่ายายจะต้มขี้เหล็กใบสแกงเด้อเด้อเด็ดไปต้มก่อน เอามาจากไร่ เดี๋ยวจะหยอดอ่อนมัน ดังไฟไว้แล้ว เด็ดไปมันแล้วก่อนค่อยไปใส่หม้อ เอาตอนอ่อนๆมันดิ แข็งกับเอา แก่กับเอา หาจะหยอดอ่อนมัน อ้าว อ้าวยายจะเอาผักขี้เหล็กใส่หม้อละเด้อเอาหม้อพุดแล้วอ้าว โอ้ต้มสองสามน้ำพอดีนี่ค่อยสิกินได้ อ้าวไว้นี่ละไม่ต้องอัดมันหรอก เดี๋ยวมัน นี่แห้งก็ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำสามน้ำพอแล้วก็เศร้าขม อ้าวทิ้งไว้นี่แล้วบัดนี้ ยังไม่สุก อีกน้ำหนึ่งนี่น้ำที่สอง แล้วน้ำเดียวอยู่ ขุนน้ำแดงๆอยู่ครึ่งอยู่ขุนน้ำขมมัน ยังไม่ทันได้เทีย อีกน้ำหนึ่งน้ำนี่ก็ไม่ได้เด้ต้องอีกน้ำหลัง เห็นว่าน้ำขมมันแดงใจวาย เมื่อต้มมันจืดแกงไม่ได้มันขม กินไม่ได้
แรงสิแกงเด้อ
บ่
ต้มไว้ซิ
เออต้มใส่ตู้เย็นไว้ มื้อแลงสิสอดไข่สองแก้วกับปีก็พอ อ้าวผักขี้เหล็กสุกแล้วพอแล้ว อ้าวจะไปแช่น้ำไว้ทีเนี้ย เอานี่น้ำขมมันออกก่อน น้ำแดงๆมัน น่า นี่มันทิ้งก็มันขม นี่ นี่น้ำเอาน้ำแช่ไว้ได้ป่ะนี่ น้ำแช่ไว้นี่ บกความแล้ววะ อ้าว อ้าวเป็นมะขามต่อไปนี่น้ำแล้วแล้ว แช่ไว้นี่แหละ เดี๋ยวหาเช้าที่มาคนให้เบิ่ง เดี๋ยวยาซีมมึงก็เด้อมันขมบ่ ซีมได้เด้ เอาละ จืดร้ายก็โอ้ขมอยู่ดอกเลย พอแล้วพอแล้วแค่น้ำเย็นเห็นพอแล้วอืม จืดร้ายก็บ่อร่อยอ่ะ พอไว้นี่แหละ